เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาในเกม Ronin the Last Samurai ในวันนี้ด้วยนะครับ โอ้แม่อู้ได้กุญแจทองด้วยเลยกลับมากับ MeenKub อีกแล้วนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตในการลองเปิดอุปกรณ์ในการใช้กุญแจทองกันสักนิดสักหน่อยดีกว่านะครับผม ปุ๊บมาลองดูกันว่าเราจะได้อุปกรณ์อะไรสีฟ้าหรือเปล่าอุ้ยสีม่วงเหรอท่านผู้ชมครับ โอ้โห Heavy Attack Damage เพิ่มขึ้นแล้วก็ Crit Damage เพิ่มขึ้นครับสำหรับดาบคู่โอ้โห เหมือนเซตนี้มึงจะจัดให้กูได้การใช้งานของดาบนี้มากๆเลยนะครับ <laughs> อะไรดีมึงต้องการอะไรจากกู <laughs> What the fuck ทำไมดูทรงเหมือนอยากจะให้ใช้อาวุธนี้จังเลยนะครับ Twin Sword นี่มันเป็นนี่ใช่ไหม Concentration อะไรแบบนี้ป่ะ นี่ไง อันนี้ใช่ไหม <coughs> ไม่ใช่นี่ Nemesis Skill อันนี้สินะ Concentration แต่ถ้างั้นก็ต้องอัพดาบใหม่ให้ Time Distortion และ Time Distortion นี่มันอันไหนวะเนี่ยเอาตายแล้วไม่ได้ใช้นาน หรือว่าตูเผลอเอาไปทำอะไรแล้ว Oh shit <laughs> Concentration Concentration เป็นอันนี้ The Time Distortion กูไม่ได้เก็บเอาไว้เลยตายนะครับดูเหมือนว่าอาจจะได้ใช้ <coughs> นะครับอาจจะได้ใช้แหวนวงนี้ยังไงอย่างนั้นเลยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเอาแต่ไม่เป็นการเสียเวลาครับวันนี้นะครับในคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้เป็นการมาสรุปวิดีโอหรืออะไรยังไงแต่ว่าผมอยากจะลองมา ลองเล่นด่านที่สี่ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างกับตัวละครใหม่หรือ monster รูปแบบใหม่อ่ะมาผมอาจจะได้ใช้ดาบนี้เป็นอุปกรณ์ใหม่ก็ได้นะครับฉะนั้นก็เดี๋ยว เอามาใส่ก่อนเลยเอ้ยอ๋อมันเป็นสร้อยคออันอันที่แล้วคือนะครับตอนเริ่มต้นนะครับสตาร์ทเป็นมี โอ้โหงั้นถ้าเป็นสร้อยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะเพราะสร้อยอันเก่าผมนี่ของดีแล้วบอกว่าเลยนะครับอ่ะเราจะลองทดสอบด้วยตัวโรนินเลยครับด่าน Twilight Reedfield นะครับมาลองดูกันเลยอยากเจอมอนรูปแบบใหม่ดูว่างว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้ววันนี้จะมาอัดเพื่อเป็นการ เขาเรียกว่าอะไร พรีวิวครับดูตัวละคร ไปกันว่าเจอตัวรูปแบบไหนกันบ้างนะครับโอ้มาเลย ไปเนี่ยมอนแบบเดิมแต่มีตัวปืนใหญ่ ดูเหมือนจะตีแรงนะดูมุมนี้ เป็นไงอู้โอ้โห อะไรเฮ้ยเดี๋ยวนะเป็น wave เหรอครับไอ้ยะอะไรเนี่ยมีสอง wave ในด่านเดียวโอ้โห เรียกได้ว่ามอนเพิ่มเยอะขึ้นนะครับขอลดเสียงสักครู่หนึ่งเสียงดังไปหน่อย เอ๊ะ สวยงามครับหนึ่งเพลงโอ้โหผมว่าวันนี้นี่เราเจอ เรื่องหนักหนาสาหัสสากรรจ์กันแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> ดูเหมือนว่านะครับมันน่าจะเป็นอะไรที่น่าจะยากนะถ้าด่านหนึ่งมีสอง wave เนี่ยเราจะเจอมอนเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่เราจะอัพเวลได้เยอะขึ้นด้วยนะครับเอ้ยอุ้ยท่าใหม่ท่าใหม่มีการแทงระบบแทง ปึ๊บอุ้ยโอ้โห โอ้ my god ท่านผู้ชมครับ ดูเหมือนว่าจะลองมา survey เล่นๆไม่ได้แล้วนะครับ ต้องใช้โทโมเอะมาก่อนเลยงั้นเราเปิดด้วยโทโมเอะเลย ผมว่าเราต้องใช้ธนูเพื่อเป็นการที่ว่าเราคือผมอยากจะเจอ monster ในด่านนี้ให้เพิ่มขึ้นนะว่าตัวที่เราจะเจอเนี่ยมีอะไรบ้าง Heavy Attack เพิ่มขึ้นไปเลยครับเอ้ยเดี๋ยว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 ผิดด่านผิดด่านผิดด่านนะครับไปด่านที่สี่ Twilight Red Field Red Field นะครับมา สมรภูมิสีเลือดนี่ตั้งชื่อด่านเองถูกเป้าไม่รู้อื้อยิงได้เหมือนกันแล้วก็มีท่า ulti ในการยิงขึ้นฟ้าใช่ไหมเออสวยครับบล็อกได้โอเคด่านนี้ดูจะเป็นด่านที่ยากนะครับเรียกได้ว่ามีรูปแบบทุกตัวละครที่เราเคยเจอมาเลยแล้วก็มีรูปแบบใหม่ๆด้วยในการโจมตีนะครับผมว่าเป็นอะไรที่อันตรายอันตรายจริงๆในการที่จะมาเล่นด่านนี้แบบเฉยๆต้องไปฟาร์มต้องไปอะไรมาอีกโอ้โหซึ่งผมบอกเลยว่าปวดหัวกันแน่นอนในช่วงหลังจากนี้นะครับ โอ้ my god crit rate เพิ่มขึ้นไปเลยครับมาเราเจอเจ้าสามตัวนี้มันคงจะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่า move มันเพิ่มขึ้นนะอย่าลืมผมไม่รู้ว่าตัวหอกนี่มีท่าที่เปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่านะครับแต่หอกเหมือนจะเป็นจังหวะเดิมนะแต่ว่าตัวอื่นๆเหมือนจะเป็นจังหวะใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับ <coughs> รวมถึงไอ้ตัวยิงปืนใหญ่เนี่ยผมว่าน่ารำคาญมากเอาเป็นธนูที่ดูดเลือดได้แล้วกัน Survivor เอาชีวิตรอดซึ่งจะทำให้เราสามารถอยู่ได้นานขึ้นนั่นเองครับ Attack Speed เพิ่มขึ้นไปเลยครับแล้วก็ Damage Attack ธรรมดาเพิ่มขึ้นครับเพื่อจะลอยโอเคตัวกบเหมือนเดิมไหมกบอ่ะอืมสวยเหมือนเดิมครับกบเอ้เอ้สวยอืมยิงก่อนสวยงามอุ้ยบล็อกไม่ทันนี่นี่นี่เอาไปเลยครับจังหวะนี้ชาร์จยิงมาแต่ไกลครับโอ้ยไม่กดชาร์จไม่ติดปึ๊บอุ้ยเดี๋ยวยิงตายก่อนนะครับจังหวะนี้โทโมเอะนี่เป็นเหมาะกับแบบว่ามา survey นะครับเหมาะกับว่ามา survey ตัวละครมากๆเลยเพราะว่าตัวโทโมเอะเนี่ยมี skill การใช้ธนูที่แม่นยำมากแล้วบวกกับเราเนี่ยยืนระยะไกลแล้วทำให้สามารถตะลุยด่านได้เลยนี่คือบอสตัวแรกสินะนายพลซามูไรซามูไรชั้นสูงฮิราโนะมาซาโนริเอ้ยอุ้ยอือหือเอ้ยเผื่อๆฉันชนะแกได้นะเฟ้ยดีๆนะอุ้ยกระโดดเหรอเฮ้ยโอเค move move นี้ move นี้โอ้โหนายพลซามูไรฮิราโนะมาซาโนริครับเรียกได้ว่าด่านนี้เนี่ยไม่ธรรมดาผมว่าไม่ธรรมดาแหละนะครับผู้ชมอุ้ยได้กล่องสวยมากกล่องอะไรอ่ะลองดูหน่อยสิมาชึงกล่องเปิดออกมาฮะคืออะไรครับเป็น rune ไว้ใส่เหรอเป็นเหมือน rune ป่ะ Essence ครับระบบใหม่ได้เปิดขึ้นมา Attacking Essence Grant สามารถอ่าการใส่ Essence หรือว่าชิ้นส่วนพวกนี้เข้าไปนะครับสามารถทำให้มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมได้อ๋อนะครับทำการรวมกัน Essence มากกว่าสามชิ้นขึ้นไปที่เป็นชนิดเดียวกันนะครับจะทำให้มีการเอฟเฟกต์เพิ่มมากยิ่งขึ้นได้อะไรแบบนี้หรอนี่คืออะไรครับ <coughs> Attack จะเพิ่มขึ้นสามสิบเอ็ด Present Moon Blade ฮะ Moon Blade Moon Blade นะนางิตะนี่ใส่นางิตะได้ครับอ๋อแต่ละอันใส่ได้ไม่เหมือนกันใช่ไหม Create Increase อุ้ยอันนี้ใส่ได้สิรออะไร ชูราสวอด ชูราสวอดไม่มีใช้ แต่รังเยตะใช้ได้ แต่ธนูไม่มีนะครับ Present Moon Blade Moon Blade นี่ของใครวะ Moon Blade นี่อันไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ ใจเย็นๆนะครับ Moon Blade Shura Sword เอ้ย Shura Sword ตัวใส่ได้นี่หว่านะครับ เดี๋ยวผมใส่ Shura Sword ให้ก่อนดีกว่า นี่ Shura Sword ของตัวพระเอกเรา Ronin นะครับ แต่ทีนี้อยากจะรู้ว่าตัว Moon Blade คืออันนี้นี่เอง อ๋อ ผมไม่ได้ใช้ โอ้โห นะครับ เรียกว่า อ๋อ Essence เป็นของเฉพาะของด้วยนะ นะครับ เลือดเพิ่มขึ้นแล้วก็ posture เพิ่มขึ้น นี่ใส่มาเลย อยากได้ของธนูเลยอะอย่างเงี้ย มีให้สุ่มไหมในร้านค้า Equipment หรือว่าอะไรพวกนี้มีไหมครับ อันนี้นี่เองนะครับ โอ้ my god อ่ะเหมือนกันสำหรับผมขอนะครับ ผมว่าเราจะผ่านตัวนั้นไปเพื่อที่จะไปดูมอนตัวหลังๆหน่อย อยากจะ survey ให้เรียบร้อยเลยว่าในด่าน chapter สี่เนี่ย เราจะได้เจออะไรกันบ้าง มา crit rate เพิ่มขึ้นสิครับ รออะไรครับผม มา เป็นการมา preview นะ วันนี้ไม่ได้มาเล่นจริงจังอะไร เน้นกดตีไปธรรมดาธรรมดานะฮะ แต่ว่าก็เล่นแบบจริง ๆ อยู่แหละนะฮะ ตั้งใจเล่นอยู่นะครับ บอกเลยว่าตั้งใจเล่นอยู่นะ แต่ว่าก็แค่แบบ อืมนะครับมาลอง survey สถานที่ดูว่าบอสหน้าตาอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค เอา skill gauge charge ละกัน ผมว่าน่าจะทำให้เราชนะเจ้าตัวนั้นได้ เพื่อเป็นการไปยังด่านถัดๆไปนะครับ อื้อหือเรียกได้ว่าโทโมเอะนี่เป็นตัวละครที่ สามพัน หยกที่เราเสียไปนี่คุ้มค่ามากๆในการที่จะใช้เธอนะครับ ตัวละครนี้โกงมากๆนะในหลายอย่างนะครับ
Feel the ocean, waves in the sound. Palms are swaying, let's get down. Dame tu mano, don't let go.
โอเคนะครับ เมื่อกี้มีขัดข้องเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ตอนนี้กลับมาแล้ว เดี๋ยวจะไปลองเคลียร์กันให้ได้ดูนะครับว่าเอา crit ดาม ไอ โอ damage attack เพิ่มขึ้นมาครับ ผมว่านะฮะ เราจะต้องเคลียร์ได้นะฮะ อืม อืม สวยงาม ผมว่าเราต้องเคลียร์ให้ได้นะครับ ผมอยากที่จะ survey ก่อน การที่เราเตรียมตัวอะไรพร้อมมาก่อนมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เราสามารถรับมือได้มากยิ่งขึ้นในอนาคตครับ อื้อหือยิงไปหนึ่งตัวครับเดี๋ยวนี้ เออ กันเรียกว่าโทโมเอะเป็นตัวละครที่เราเอามา survey หาของได้หลายเส้นทางนะครับ แต่ว่า เอ๊ะทำไมกูกันไม่ได้อะไรเลยนะฮะ จังหวะนี้ เอ้สวย ตายซะ โอ้โห แล้วเรามาเจอบอสหรือยังเนี่ย เรียกว่าด่านนี้นี่ยากมากขึ้นครับ ถ้าติด crit สามารถ heal ได้ โอเค เจอแกสักทีสินะ มา ยิงยิงเอ้สวย เฮ้ย โอ้โห สวยงาม มา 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 สวย สวย เฮ้ย ใช้ ulti เลยครับจังหวะนี้ดันมันออกเลย ผมต้องการที่จะผ่านไปยังด่านถัดไปให้ไวที่สุดนะครับ ให้ไวให้ว่องนะครับ บอกเลยว่าอันตรายครับ โทโมเอะนะทำแกตายได้นะ เข้ามาช้าเฮ้ย มึงฮิวได้ด้วยเหรอ โอ้โห เรียกได้ว่าโคตรหน้าไม่อายนะฮะ ให้กูฮิวคนเดียวก็พอแล้วเว้ย อืม จริงจริงจริงมึงตายได้แล้ว เอ้ยสวย เฮ้ยจ้าสวยงามครับโทโมเอะนี้พาเราไปยังส่วนต่อไปได้มาเลยครับจิตวิญญาณแห่งความเคียดแค้นของนายพลซามูไรฮิราโนะมาซาโนะอิ นะฮะได้มาแล้วนะครับอ่าเราไป survey กันต่อเลยดีกว่านะครับมันมาชิวๆไม่หัวร้อนไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ attack speed เพิ่มขึ้นไป แล้วก็ถ้าทำการ parry ได้ขอให้มี damage หน่อยละกัน โอเคตามถัดมาจะเจอพวกนินจาผมว่า move ใหม่เข้าแน่ๆเลยดูจากชุดมันใส่แล้วสีมันแปลกๆยังไงไม่รู้ การโอ้โห damage หนึ่งพันมึงยิงกูเป็นพันเลยเหรอลูกหืมหืม หืมอุ้ยโอ้ยมึงตีถึงด้วย จะยิงกูมาแล้วเออโอ้โหพันสาม เรียกได้ว่ากูมา survey ได้แป๊บเดียวกูหายเลยนะฮะ อ่ะโอเคครับวันนี้โอ้เดี๋ยวมารับของรางวัล essence กับตัวของอุปกรณ์ดีกว่าอ่ะโอเคครับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับท่านผู้ชมผมมาชิวๆเฉยๆนะสำหรับวันนี้คือนะครับจะมาดู survey ในด่าน chapter ที่สี่นะครับว่าเราจะได้เจออะไรกันบ้างหรือเราจะได้พบประสบพบเจอกับสิ่งอะไรในอนาคตบ้างนะครับเพื่อจะเป็นการแบบมา survey ดูก่อนเล็กๆน้อยๆนะครับถ้ามาเปิดแบบว่าจู่ๆเข้ามาเล่นเลยนะครับมันก็จะแบบว่าเออเราเจอสิ่งใหม่ๆแล้วจะมันก็เป็น feel ประมาณนี้แต่ว่าวันนี้อยากจะมา survey ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปพิชิตด่านบอสด้วยกันใน chapter ถัดในคลิปถัดๆไปนะครับอ่ะสำหรับวันนี้MeenKub เป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนชอบไหมถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกท่านสวัสดีครับ รอคลิปหน้า